สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องพบกับบ่าวเดนะครับผม นี่บ่าวเดสิ มาเฮ็ดสนูนะครับ ขนาดแปดสิบเส้นพี่น้องนะครับ นะพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดเข้าให้พี่น้องเบิ่งเลยย่างปลาไปพร้อมพี่น้องเพิ่งไป ว่านแหมาพี่น้องได้ปลามาสองสามตัว ใหญ่เติบพี่น้อง <coughs> พอเดี๋ยวก็เลยเฮ็ดสนูไปนำเนาะ บ่รู้ว่าสิดังบ่ เป็นสนูไอ้ ขวดโฟมพี่น้องนะครับบ่ได้ตัดให้พี่น้องเบิ่งนะครับผมบ่ได้เฮ็ดเข้าเฮ็ดหยังเรียบร้อยนะครับ นี่ขั้นเพิ่นนะครับพี่น้อง ขั้นสั้นๆนะบ่ฮู้วัดถึงแปดสิบบ่บ่ได้วัดนะครับผม บ่มีตลับเมตร เดี๋ยวบ่ได้สิลอง ทดสอบเบิ่งว่าสิดังบ่นะครับสิใส่ว่าวผีพี่น้องนะครับผม ว่าวผี ว่าวผีครับ ว่าวผีคลิปก่อนนะครับ สิใส่ว่าวผีว่า บ่รู้ว่าเวลาใส่และสิดังบ่พี่น้อง เดี๋ยวเข้ามาแกงเบิ่ง เปิด คือบ่เดี๋ยว คืออยู่คืออยู่พี่น้อง ย่างปลาไปพร้อมนะ พี่น้องฟังเสียงสนุกไปพร้อม เอามาลองเบิ่งพี่น้องครับ ประมาณจักเส้นบ่แปดสิบน่าจะบ่ถึงแปดสิบซ้ำนะพี่น้องแต่มาลองเบิ่ง อุ้ยเสียง เสียงดี <laughs> เดี๋ยวลองตึงขึ้นอีกเทื่อนึงนะครับ ตึงอีกน้อยนึงพี่น้องครับ ไปข้างนี้ แล้วลองเงี้ยวนะครับผม พี่รัฐนะครับผม รัฐ รัฐพาเที่ยวนะครับ <laughs> เงี้ยวเงี้ยมันดังเงี้ยไง เออเออมันจังเตือน พูดนะครับ เราบอกให้เงี้ยวเชียว พูดนะเตือนดีนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิใส่ว่าวผีกัน เอาครับพี่น้อง เดี๋ยวจะชมใส่ว่าวผีว่าสิดังบ่ ใส่ได้น้อยเนาะ <laughs> ยังดีนะซ้ำนี่นะ เตือนดีนะอันนี้หน่อย <laughs> เออนะม่วนม่วนม่วน เฮ้ยถ้าเงี้ยแห้งมันสิเตือน
เสียงมันเติด
เงี้ยควายก็ตื้อตื้อธรรมดา ครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปชมกันในกันติดวาวผีว่าสิดังบ่ <laughs> ล่มบ่มีหรอกพี่น้องนะครับ คลิปนี้ก็มาทดสอบสนูนะครับ ขนาดโบลูยักเส้นนะประมาณแปดสิบพี่น้องนะครับผม <coughs> ก็ถือว่า เสียงดีใส่ได้พี่น้องนะครับแต่บ่รู้ว่าติดใส่วาวสิดังบ่นะครับผมคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนครับอย่าลืมกดติดตามช่องอีสานคนไกลบ้านนะครับผม บ่าวเดนะครับเล่นว่าวในต่างแดนพี่น้องนะครับผม คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ